สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาอยู่กับ ที่เดิมที่เดิม <laughs> ที่เดิมนะครับ เนี่ยเร็วไหม ไวไหม นะครับ ตรงหัวเนี่ยมันจะทีๆหน่อยนะครับ เพราะว่า รถมันหยุดนะเนี่ย นู่นก็จะคืบคืบคืบ ก็ เฉลี่ยก็ใช้ได้นะครับ นะ ถ้าดูแลดีๆฝนดี ใส่ปุ๋ยดี ฉีดยาคุมฉีดถึงเวลาฉีด ยังไงก็ไร่ละเกวียนอยู่แล้วนะครับนะ100 ไร่นี่ได้สัก80เกวียนอย่างเงี้ยเห็นไหม8 5 40 8เท่าไหร่120 ตัน นะ120 ตันเป็นเงินเท่าไหร่แล้วนะครับ ตันละ8 บาท100 ตันก็800,000 8 2 16 960,000เนี่ย เกี่ยวมา960,000นะครับ ทุน500,000กำไร460,000 300,000อ่ะ ไหมมันก็ดีใช่ไหม อ่ะอันนี้คนงานไถนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นร่องนิดๆหน่อยๆนะครับ มันอยู่ที่การตั้งนะครับอ่ะดูดิ ก่อนไถเนี่ยดูนะครับ มันเป็นร่องมันน่ะนะครับ เห็นไหม เป็นเนินเป็น มัน อยู่ที่ประสบการณ์นะครับ ผมให้เขาไถไปงั้นแล้วเราก็เรียกเขามาลงมาดูนะครับ ว่า เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย คุณไถเป็นอย่างเงี้ย มันโอเคไหม มันได้ไหมนะครับ นะ มันได้ไหมมันเป็นยังไง เวลาเราไถเราต้องพิจารณานะครับ พิจารณาว่ามัน คือไถยังไงก็ได้อะปรับยังไงก็ได้ ให้มันรถมันตรง แล้วก็เวลาไถมันตรงมันไม่บิดนะครับ มันไม่เบี้ยว มันไม่เฉ มันไม่เข แล้วก็ให้ผลงานมันเนี่ยไถยังไงก็ได้ให้มันเรียบนะครับ จะตั้งยังไงก็ได้ให้มันเรียบนะครับ คือหลักการอ่ะมันไม่มีอะไรยากหรอกครับ ขอให้คุณลงมือทำนะ แขนกลางแขนข้างเนี่ยมันสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็หูสลักพวกเนี้ยมันสัมพันธ์กันนะ ลูกหลัง ลูกหน้านะครับ ลูกหลังต้องลงเยอะกว่าลูกหน้านะ เพราะว่าเวลาลงร่องเนี่ยรถมันตกนะครับ รถมันตกขวาใช่ไหมเดี๋ยวหน้ากับหลังมันจะเท่ากันนะครับ บอกเอ้ยทำไมตั้งมาอย่างนี้ ใช่ไหม ทำไมผานมันตั้งอย่างเงี้ย มันก็เท่าไม่เข้าไม่เท่ากันเอาก็เนี่ยครับ เวลา ร่อง เวลารถมันตกร่องอ่ะนะรถมันเอียงนะ มันไม่ใช่ตรงๆนะครับ ก็ดูเอาละกันนะ แล้วเวลาเก็บหัวงานนะครับ เวลาเก็บหัวงาน เราจะให้มันอยู่ในลักษณะนี้เราก็วิ่งไปกลับนะพอนะครับ วิ่งไปกลับรอยหนึ่งจบ แล้วก็อุปสรรคที่เราเจอนะครับ นี่ ทำไงครับกลางไร่ อันนี้อยู่กลางไร่นะ เก็บครับ เก็บขึ้นรถแล้วก็ จอดรถครับ เห็นไม่ได้ครับ จอดรถแล้วก็เอามาวางไว้เนี่ยครับ เนี่ยเต็มทางหมดอะ เนี่ยเห็นไหมเอามาวางไว้เนี่ยครับ นะ นะครับ ก็ นะสวยตามท้องเรื่องนะครับ ผมสวยถ้ามันเป็นที่นานี่เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นที่เดินที่ดอยที่ มันสำหรับปลูกข้าวโพดเลยนะครับ ตรงเนี้ย นะ ถ้าเป็นที่ของตัวเองนะน่าขุดสระสัก5 ไร่10 ไร่นะครับนะกลางนี่เลยเอากลางไร่เลย ทำระบบน้ำดีๆตรงไหนเป็นเนินเกินก็ ตรงไหนน้ำไม่ถึงก็เดินเมนไปน้ำหยดโอ้โห มันจะอลังการมากเลยนะครับ10 ไร่ไอ้100 ไร่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนอะ ไม่ต้องไปไหนกันนะครับ อยู่กันแถวนี้แหละ นะมัน ผมว่าผมมองเห็นเงินนะครับแต่ว่า ถ้ามันเราทำไม่ถูกวิธีมันก็ ไม่ได้นะ ทำไปทำผิดที่10 ปีก็ไม่รวยนะครับอ่ะมาดูคนงานนะครับว่าจะยังไง ตอน นะเจอหินนี่เก็บกองด้วย นะ ก็เจอหินตรงไหนเยอะๆบอกให้เขาเก็บนะครับ ฝั่งนี้มันไม่มีหรอกเนี่ยมันจะมีแค่หัวแค่ตรงนี้นะครับตรงนู้นน่ะฝั่งนี้ไม่มีแล้วนะครับผมหยอดเนี่ย รถหยอดจะรู้นะครับว่ามันมีไม่มีเพราะรถไถมาอาจจะข้ามบ้าง ผมรู้เลยครับมันไม่มีครับฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยมีครับจะมีตรงนี้แหละ20 ไร่ตรงนี้แหละนะครับ ก็เก็บแล้วเก็บเลยอ่ะถ้าเกิดว่าเจ้าของได้มาทำอีกรอบหน้าเนี่ยผมก็สบายแล้วถ้าเอาผมมาอีกนะครับ แต่ก็ไม่ซีเรียสเอาใครมาก็ได้นะครับไม่มีปัญหา จะมาอีกก็ได้จะไม่มาก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสนะครับเจ้าของถ้าเข้ามาดูนะครับ แบบเอ้ยผมทำงานไม่ค่อยดีว่าเดี๋ยวลองเจ้าใหม่ปีหน้าไม่มีปัญหาครับ แต่ผมทำคราวนี้ผมคือว่า มันสบายนะครับไม่ว่าเราหรือว่าเขาหรือเจ้าของไร่หรือเจ้าของคนเช่าหรืออะไรก็ว่าไป แต่มันง่ายนะครับเวลาเก็บแล้วเก็บเลยนะแล้วเดี๋ยวก็ให้เจ้าของเขามาเก็บเอารถยนต์เอาอะไรสาลี่เอารถเข็นอะไรมาเก็บแล้วก็ เอาไปกองไว้ไหนไกลๆนะครับเอาไปกองไว้ข้างต้นไม้อะไรก็ได้นะ แล้วก็ตรงต้นไม้นะครับต้นไม้ยอมๆเนี่ยมีหินทุกต้นนะครับ เอากองไว้ตรงนั้นแหละนะครับผมก็จะเก็บกองนะ ถ้ามันลูกเท่ากำปั้นนะมันไม่เป็นไรนะครับเนี่ยคุณนึกสภาพเนี่ยลูกขนาดเนี้ย แล้วหัวแทกหัวยอแทกมาเงี้ยมาอย่างเงี้ย ปั้งเกิดอะไรขึ้นครับทุกอย่างสั่นสะเทือนนะครับ นะทั้งเฟืองรถทั้งผานที่มันแหวกนะครับ มันพังไปหมดเลยนะครับเนี่ย แล้วมันจะคุ้มกับเราไหมอ่ะ คือเราก็ ระวังหินนะครับกลัวหินแล้วก็ ต้อง ไปไวไม่ได้นะครับไปไวไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆไปเสียเวลาเสียทั้งน้ำมัน คือทุกอย่างมันเสียไปหมดนะครับเพราะว่าอันนี้อันเดียวใช่ไหม นะก็เลยให้คนไถเนี่ย ไม่ต้องรีบครับไถเสร็จวันไหนก็เสร็จ ให้คนไถเนี่ยเก็บมานะครับเก็บมา หรือไม่ก็ดันเป็นกองเป็นกองเป็นกองนะครับไถไม่ต้องไถเอาเว้นไว้ให้มันรก ให้หญ้ามันรกเป็นจุดหมายไปงั้นแหละนะครับ ให้มันเห็นว่าตรงนั้นมันมีก้อนหินเดี๋ยวคราวหน้าก็จะได้ไปเก็บอะไรเงี้ยใช่ไหม นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับวันนี้เป็นวันที่7หรือเปล่าคืนที่6ผมก็ไม่รู้แล้วผมมากี่วันผมมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันอะไรอะวันเสาร์ใช่ไหม วันนี้คืนนี้ฮะคืน วันที่6แล้วคืนที่5นะครับ นะ 5-6 คืนละ ก็ไม่มีอะไรนะครับคนงานที่เข้าโรงพยาบาลก็ออกโรงพยาบาลแล้วนะท่านผู้ชมคนไหนติดตามนะครับ ออกโรงพยาบาลแล้วนะครับสบายใจได้แล้วเนาะ โอ้ถ้าเขาเสียชีวิตนี่ผมงานเข้าเลยนะผมรับผิดชอบไม่ไหวนะครับเขามีลูกอ่อน2คนนะ เรารับผิดชอบไม่ไหวนะครับ ก็มันเป็นสิ่งที่ มองไม่เห็นเราก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับมาถึงผมก็บอกกล่าวตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะบอกทุกวันตอนนั้นนะ3วันแรก ก็ยังอันนั้นกันนะครับ แต่ว่า เอาโอเคครับก็ตอนนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราก็ได้รู้ว่ามันสมควรจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะแค่นั้นเอง ก็ เป็นไปตามนั้นนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับส่วนผู้ชมคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะไปซื้อ ไปดูปุ๋ยไปดูอะไรตรงไหนนะครับเข้าไปในเพจนะครับใต้ลิงก์นะครับมีทั้ง TikTok มีทั้ง เพจมีทั้ง กลุ่มนะครับ Facebook นะครับนะโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ